สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ Leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ Leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนผมตั้มจาก Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มก็มาในช่วงแนะนำต้นไม้อธิบายสายพันธุ์กับ Leafandfern นั่นเองนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ตั้มจะมาแนะนำ alocasia สายพันธุ์หนึ่งนะครับหรือบ้านเราเรียกว่าบอนนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็น alocasiastingray นะครับหรือบอนกระเบนนั่นเอง ก็ลักษณะใบ ตามชื่อเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า เขาจะมีเห็นไหมครับเป็นเหมือนปลากระเบนเลยมีหางยาวนะครับใบเนี่ยมีลักษณะที่บ้าน <laughs> ต้องต้อง อี พี นี้ต้องยืนถ่ายเนาะใหญ่ขนาดฝ่ามือตั้มเลยนะครับใหญ่กว่าละ ใหญ่กว่ามากนะครับ ต้นนี้ก็จะใหญ่ ก็เลยเอ่อจริงๆมี มีลูกแหละครับ นี่อยากให้ดูนะครับลำต้นก็จะยาวมาก เห็นไหมครับจะมีลูกน้อยอยู่ข้างล่างนะครับตอนเด็กๆก็สติงเกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่าพอโตขึ้นปุ๊บ เขาก็จะมาเป็นลักษณะนี้ครับผม การเลี้ยงดูเครื่องปลูกเนี่ยสังเกตได้ว่าอ่ะให้ดูเร็วๆเลยนะครับ ถ้าก็จะใช้กระถางนี้นะครับแล้วก็รองด้วยถาดรองน้ำ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ข้างล่างก็จะรองตรงนี้ด้วยหินภูเขาไฟนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะ ผสมดินดินหินภูเขาไฟกับกับกาบมะพร้าวแล้วก็มาเป็นชั้นดินนะครับ แล้วก็พยายามยกลำต้นเห็นไหมครับให้ลอยขึ้นมาเพราะว่า ในช่วงบางช่วงเนี่ยอย่างเมื่อก่อนตั้มจะมีซีบ้าที่ต้นใหญ่กว่าสติงเกต้นนี้เนาะ นะครับแต่ว่า เขาเกิดการเน่านะครับที่บริเวณนี้นะครับช่วงฤดูฝนเนี่ยจะต้องระวังเลยนะครับ เรื่องของการเลี้ยงอะโลคาเซียก็คือเรื่องของ ตัวเน่าที่โคนต้นนะครับ ก็ อี พี นี้ก็จะให้ นี่นำบอนมาฝากเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับแลกเปลี่ยนหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อมาได้ทุกช่องทางของ Leafandfern เลยนะครับ ก็จะมีอ่า Facebook Fanpage ไอ จี Channel แล้วก็ YouTube Channel ก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับในด้านของ YouTube ก็ขอเป็น กด ติดตามนะครับหรือ Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับว่า อี พี หน้านะครับตั้มจะเอา ต้นไม้สายพันธุ์ไหนนะครับ มาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ มาติดตามกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ Leafandfern ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปกับเจ้าน้องนะครับ บอนกระเบนนะครับ หรือ alocasiastingray นั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ